จริง ๆ แล้วในตลาดตอนนี้
อืม
ปีแล้วกับปีนี้ Foam ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกัน
จะมีบางตัวหายไปมากกว่าซะด้วยซ้ำ
ใช่ สวัสดีครับผม
พบกันอีกครั้งกับพวกเรา
The Macho ผู้ชายมีสไตล์
The Macho ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตางค์
อ่า
อ่ะวันนี้เป็นคลิปเปิดของปีนี้เลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับก็คือวันนี้เราจะมา review
Refill คือการเติม
วันนี้เราจะมา review เป็น Foam ล้างหน้าชนิดลดสิว
เออ
คนก็ถามบอกว่าเฮ้ยทำไมปีนี้เราไม่ review Foam แบบว่าครบทั้งหมดเหมือนปีที่แล้ว
ทั้งหมด ครับผม
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย Foam ปี 2022 เนี่ยกับ 2021 เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยเราไปเดินดูตามท้องตลาดแล้วเนี่ยบางตัวเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยแต่บางตัวหายไปมากกว่านั่นเอง
ถูกต้อง อืม อือฮึ อ่า
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมา review Foam ประเภทลดสิวเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบถูกเรียกร้องกันมาเยอะสุดนั่นเอง
ใช่ เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ครับผมเป็นสิวทำยังไงดีต้องใช้ Foam ตัวไหนบ้าง คลิปนี้แหละจะเป็นคำตอบครับผม
มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับตัวแรกเป็นของ
ฮะ
Garnier Men นะครับก็คือ Acno Fight นะครับ
อืม
ตัวนี้คือเป็น Anti Acne Scrub in Foam คือปีที่แล้วเนี่ยของ Garnier เนี่ยมันจะมีตัวเป็นวาซาบิจำได้ไหม
อือฮึ จำได้อร่อยชอบ
ตอนนี้หมดเกลี้ยงทั้งตลาดแล้วนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คนเอาไปจิ้มกับแซลมอนกิน
<laughs> ใช่ก็อาจจะแบบสายการผลิตอาจจะติดขัดหรือเปล่า
กับอีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะมี scrub แต่ว่าตัวเนี้ยปีนี้เป็นตัวใหม่ออกมาก็คือมันจะ
อ่า
scrub แล้วก็เป็น Acno Fight ด้วย
อ๋อ
มาดูส่วนประกอบเขาบอกว่าตัวนี้มันคือส่วนประกอบหลักคือ
อือฮึ
salicylic acid
อืม
คือมันเป็นเหมือนพวกแบบเป็นเหมือนยามันเป็นยาที่คนเป็นสิวใช้แต้มสิวให้สิวมันยุบอะตัวนี้นะที่มีส่วนผสมแล้วก็ Herba Repair Herba Repair คือแบบสารสกัดจากธรรมชาติ
อืมอืมอืม อ๋อ โอเค อือฮึ อืม
แล้วก็บอกว่า fight 12 sign คือต่อสู้กับ12สัญญาณสิวแล้วก็รอยหมองคล้ำ
อือฮึ อืม
มา review กันที่เนื้อ Foam ก่อน
อ่ะครับผม
เนื้อ Foam จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแล้วก็มีเม็ด
อืม
bead สีน้ำเงินบอกแล้วว่ามันเป็น scrub ใช่ไหมก็จะมีเม็ด
อ่า
bead
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะชอบเพราะว่ากลิ่นมันมีความเป็นเมนทอลอ่อนๆเป็นเมนทอลอ่อนๆแล้วก็มันก็จะมีความเย็นด้วยสมมุติว่าเวลาเราล้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีความเย็นตกค้างนิดๆด้วย
อือฮึ ขอดมได้ไหมฮะ สักครู่ อืม อือฮึ อ่าฮะ
ตัวนี้พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความตึงหน่อยๆนะตึงหน่อยๆน่าจะแห้งตึงนิดๆนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ
อืม อืม
อันนี้ต้องบอกว่าคือเป็นคน review ทั้ง5หลอดเพราะว่าจะเป็นคนหน้ามันมากกว่ายยอก็จะหน้ามันน้อยกว่าก็เลยปล่อยพี่บอม
อ่า ใช่
review ไปหมดเลยดังนั้นถ้าสมมติว่าวันนี้ที่ใครดู
ใช่
review Foam ล้างหน้าของ The Macho เนี้ย
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีสิวแล้วก็หน้ามันเนี่ย
อืม
น่าจะพอๆกันนะเพราะนี่อยู่เลเวลแบบหน้ามันมาก
อ่า อืมอืมอืม
มาเข้าตัวที่2ครับ
ครับ
ตัวนี้นี่ปีที่แล้วยอเป็นคน review และปีนี้พี่เป็นคน review นะฮะตัวนี้ก็คือตอนปีแล้วเนี่ยถ้าใครดูคลิปปีแล้วมันก็จะมีตัวนี้อยู่แปลว่าตัวนี้มันดีตรงที่มันยังติดตลาดอยู่นั่นเองเขายังทำออกมาก็คือ
อ่า อือฮึ อืม
Vasseline Men
ครับ
Anti Acne Treatment ล้างหน้า เขาบอกว่าจัดการรอยสิวใน1สัปดาห์แล้วก็มันมีส่วนผสมก็คือพร้อม
อืม
Vasseline เจลลี่สาร anti acne นะครับ
อืม ครับ
ปีแล้วยอบอกว่ามันมีกลิ่นตะไคร้อ่อนๆกลิ่นตะไคร้แบบว่าเหมือนแบบมะนาวมะนาวอ่ะกลิ่นแบบมะนาวแต่ที่พี่ลองแล้วเนี่ยบอกตรงๆเลยกลิ่นแม่ง
อ่า อ่าใช่ใช่
Counterpain Cool
<laughs> ไอ้หลอดสีฟ้าๆนะ
หลอดสีฟ้านี่แหละคือตอนล้างแล้วอ่ะมันก็มาพร้อมความเย็นจริงแล้วมันเย็นมากด้วย
<laughs> อืม
คือเวลาฟอกเนี่ยฟองมันจะน้อยนะแล้วก็กลิ่นมันจะมีกลิ่นแบบว่าหอมเย็นๆอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
ผสม Counterpain อ่ะ
อ๋อ <laughs>
ซึ่งเวลาฟอกเนี่ยถ้าใครเป็นสายฟอกมันๆเนี่ยปื๊ดปาดไปเนี่ยเข้าจมูกอ่ะจมูกจะเย็นมาก
อ่า อ่า อ๋อจะแสบเลย
คิดภาพเอา Counterpain ป้ายจมูกเลย
โอ้โหโหดร้าย
คลิปนี้ต้องบอกว่า review ฟรีแต่ถ้า
อ่า
Vasseline มาก็คือจ้างเอาลง 20,000
เฮ้ยอย่าบ้าบอ <laughs> ขนาดนั้น
จ้างเอาคลิปออก 20,000 เดี๋ยวนี้เขาขายกันอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อขายกันอย่างนี้เหรอเออ
แล้วก็ตัวเนื้อเจลเนี่ยจะเป็นสีเขียวขาวอ่อนๆออกเงาๆเลื่อมๆ
อืม ครับผม
ไม่เหลวแล้วก็ไม่แข็งเกินไปแล้วก็มีเม็ดบีดด้วยสีเขียวเหมือนกันแล้วก็กลิ่นหอมแบบ
ครับผม อืม
Vasseline นั่นเอง
กลิ่นเขาจะแบบไม่เปลี่ยนเยอะแล้วก็ฟองเขาจะน้อยๆเออ
ใช่เพราะว่าต้องบอกอย่างหนึ่งนะฟองน้อยเนี่ยคือ Foam ล้างหน้าที่ฟองน้อยอ่ะเพราะว่าถ้ามันต้องการเรื่องการลดสิวเนี่ยเขาพยายามจะไม่ใส่สารเคมีที่ทำให้เกิดฟองเพราะว่าถ้าล้างออกไม่หมดเนี่ยมันจะมีสารตกค้างอยู่นั่นเองมันทำให้เกิดสิวได้ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเรื่องแบบความเย็นแบบผู้ชายที่แบบเล่นกีฬาจะชอบตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าได้เรื่องความเย็นอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ใช่ อืม อืม ครับ
เย็นสุดแล้วตัวนี้เลยแนะนำ
จุดเด่นเขาอีกอันหนึ่งคือเวลาล้างอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมล้างแล้วมันแบบยังลื่นๆอยู่
อ๋อ
เขาเหมือนจะแบบมีสารบางอย่างที่ทำให้หน้ามันชุ่มชื้นอ่ะเออ
นะบอกนะปกติอะคือถ้าเย็นแล้วมันจะมาพร้อมความแห้งหน้าแห้งตึงใช่ไหมตัวนี้ไม่ตึงนะเย็นอย่างเดียวแต่มันเย็นแบบ
อืม อืม
เหมือนเปิดตู้เย็นใส่หน้า
<laughs> บุ้ม
<laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วเอาหน้าไปอ่างตู้เย็นอะ
บุ้ม
โอเค
<laughs>
อ่ะมาตัวต่อไปครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นของ Loreal Men นั่นเองครับ Men Expert นะครับตัวนี้คือ
ฮะ
White Active Anti Acne Volcano นะครับก็คือมีส่วนผสมของแร่ธาตุจากภูเขาไฟดังนั้นเนี่ยเวลาล้างเนี่ยมันจะได้กลิ่นเหมือนแบบเป็นแร่ธาตุภูเขาไฟอ่ะคือถ้าใครไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยจะได้กลิ่นเหมือนกำมะถัน
อืม อืม อ๋อ ที่เราไปแบบต้มไข่แถวเชียงใหม่อะไรเงี้ยกลิ่นจะแบบอย่างนั้นอ่า
ใช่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  ก็คือถ้าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพราะว่ายังกักตัวอยู่บ้านแล้วอยากได้
อ่า
feel เหมือนไปเที่ยวทิพย์
เอานี่ตีฟองอยู่บ้าน
ตีฟองแล้วก็ล้างหน้าเหมือนแช่บ่อน้ำร้อนภูเขาไฟ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นดูแล กระจ่างใสดูแลปัญหาสิวนะครับเข้มข้นด้วยแร่ธาตุภูเขาไฟนั่นเอง
ครับผม อืม
ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือตัวเนื้อ Foam เนี่ยมันจะเป็นสีแดง
ถูกต้อง
สีแดงแบบแดงเข้มเลยอ่ะ
คือพอเราฟอกแล้วอะพยายามอย่าแบบเล่นสนุกกับมันคืออ้าอ้า ไม่เอาไม่ควร
อย่าทำแบบโฆษณา
อย่าทำแบบสนามมันจะเลอะข้างหลังเออ
สัตว์ตุ้มเป็นแบบจุดแดงๆเต็มห้องน้ำเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็ลดสิวเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็มันมีพวกแร่ธาตุภูเขาไฟพวกนี้เขาบอกว่ามันมีประโยชน์คือการผลัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วที่มันจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดสิวได้นั่นเองถ้าสมมติว่าคนที่ชอบความสะอาดและชอบกลิ่นที่แบบว่าไม่ได้หอมแบบหอมมากอะไรเงี้ยแต่ชอบแบบกลิ่นแบบพวกแร่ธาตุหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็แนะนำนะ
ครับผม อืม อ่า ครับผม อืม อืม ใช่ตัวนี้เย็นไหม
ตัวนี้เย็นนิดๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าผิวมันเนี่ยล้างแล้วตัวเนี้ย
เย็นนิดๆอือฮึ
หน้าไม่ค่อยแห้งเลยนะ
อืม
น่าจะแบบสบายสบายกำลังดีอ่ะหน้านิ่มๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ตึงอ่ะ
อ่า อืม
มาสู่ตัวที่
ครับ
4 ครับ วันนี้เนี่ยเรา review กัน 5 หลอดใช่ป่ะแต่ว่ามี
ครับผม
4 แบรนด์ก็คือ Nivea เนี่ยมีกำจัดสิวอยู่ 2 แบรนด์
อา
ใช้ความว่าลดสิวดีกว่า
ลดสิวลดสิว
ลดสิวอยู่ 2 แบรนด์ มาตัวถัดไปก็คือNivea Men Acne 8S Oil Clear นะครับ
อืม ครับผม
ปีที่แล้ว Nivea จะมี 8S Oil Clear เฉยๆ ปีนี้เพิ่มว่าเป็น
อา
Acne เข้ามา
Acne
ตัวนี้ก็คือแบบโดดจากเดิม
ครับผม
แต่ว่าก็มีส่วนผสมของVolcanic Look นะครับ แล้วก็
อา
Magnolia Power
อา
ก็คือน่าจะมีส่วนผสมของแบบว่า
ไอติมแมกโนเลีย อะไรงี้เหรอ
โอ้เขา collab กันเหรอวะ
อ๋อไม่ใช่ ๆ ล้อเล่น คืออะไรนะ เอาสาระนิดหนึ่ง
ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น
เออ
Foam ล้างหน้าสำหรับผิวมันมาก
อา
เป็นสิวง่ายหรือมีรอยสิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื้อ Foam จะเป็นสีเทาเข้มๆ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตอนล้างเนี่ยจะมีความเย็นอ่อนๆ เมนทอลอ่อนๆ
อา
แต่ว่าก็ไม่เย็นเท่า Vasseline นะ
ครับผม
เป็นกลางๆถ้าคนไม่ชอบความแบบเย็นมากอะไรนะ ตัวนี้ก็กำลังดีแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เวลาล้างนะตัวอื่นไม่รู้ยังไงนะ
อืม ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบล้างแล้วรู้สึกหน้าตึงสุด
ประมาณ 3 แก้วแล้ว ทำอะไรมาก่อนไหม <laughs> ก็เลยดี
ตึงๆกำลังดี กำลังดีเริ่มกล้า
เริ่มกึ่ม
เริ่มเดินโดยกล้าๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็คือสมมุติว่าใครที่เป็นสายที่แบบใช้
ๆ แล้ว <laughs>
Nivea ตลอดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบชอบ
อา
Nivea คือไม่อยากเปลี่ยนไปแบรนด์อื่นนะ Nivea ตัวนี้ก็สำหรับคนที่เป็นแบบสาย Nivea แล้วก็มีแบบมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเรื่องสิวแล้วกัน
อืมความมัน อา
เรื่องมันสำหรับหน้ามันมากนะก็บอกหน้ามันมาก อ่ะ
ครับผม
เรามาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วครับตัวสุดท้ายของ
ถูกต้อง อา
Foam ล้างหน้าชนิดลดสิวนะครับ ก็คือ Nivea Men Deep Rapid Acne Clear นะครับ
ถูกต้อง
ตัวนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับเขียนชูมาข้างหน้าเลยก็คือ Clinically Proven นะครับ
อา
ก็คือแบบว่ารับรองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณ
อา
นะครับผม ตัวนี้บอกว่าลดปัญหาสิวเกิดซ้ำใน 7 วัน
ครับผม
สร้างสมดุลให้ผิว
อา
ให้ดีขึ้นด้วยโคลน Foam
อา ถูกต้อง
แล้วก็ที่ส่วนผสมที่มากกว่าคนอื่น ปกติอันเนี้ยที่มันมีเนี่ยพวกแบบว่าเป็นแบบลดการเกิดสิวมันจะมีไอตัว salicylic acid ใช่ไหมที่เราบอกใช่ไหมอันนี้เพิ่มเกลือฮิมาลายัน
อาครับผม โอ้โฮ
Himalayan rock salt นะครับ
พร้อมแร่ธาตุไหม?
หอมแร่ธาตุอีก 84 ชนิด
เยี่ยมมาก
ก็คือมันจะเน้นเรื่องของการปรับสมดุลผิว
อา
ปกติก็คือคนที่เป็นสิวเนี่ยหน้าบางทีมันจะมันมากอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
เขาก็เลยใช้บอกว่าการปรับสมดุลผิวให้แบบหน้ามันแบบไม่มันเกินไปเคลียร์เรื่องความมัน
อื ม
ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ล้างแล้วเลอะห้องน้ำ
ใช่ครับ พอกับไอ้ตัวนี้ พอกัน
เพราะว่าเนื้อ Foam จะเป็นสีแดงคล้ายๆตัวนี้
ครับ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาฟอกเนี่ยมันก็คือจะมีตัวกลิ่นของเหมือนแร่ธาตุภูเขาไฟอ่ะ
อา
เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่อยากไปเที่ยว
เหมือนเดิม
<laughs> ภูเขาไฟ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความเย็นกำลังดีนะไม่เย็นมาก
ครับ
Nivea เขาจะแบบเน้นความกลางๆ
อา
แล้วก็แบบใช้ง่ายผู้ชายใช้ง่าย ก็คือเวลาฟอกก็จะมีกลิ่นเมนทอลอ่อนๆผสมกับกลิ่นพวกแร่ธาตุภูเขาไฟ
อืม
เวลาล้างก็คือจะมีความเย็นกลางๆไม่เย็นเท่าของ Vasseline
อือฮึ
เย็นกำลังดี
อา
แล้วก็หน้าไม่แห้งตึงมาก
โอเค เอาละครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ 5 ตัวนี้สำหรับ Foam ล้างหน้าของสำหรับผู้ชายนะครับที่
ประเภทลดสิว
ประเภทลดสิวลดความมันนั่นเองก็ได้แก่เนี่ย Garnier Acne
วัสลีน
Vasseline
ล Loreal
อันนี้ Loreal Nivea นะครับก็สำหรับคนเป็นสิวเนี่ยก็แนะนำลองใช้ดูลดมันนะฮะลดสิวนะครับ
แล้วก็ Nivea แล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เรา review วันนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าสภาพผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการได้ผลในการเรื่องลดสิวแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับที่เรา review วันนี้ก็จะบอกได้แค่แบบว่าถ้าลองใช้แล้วมันรู้สึกยังไงใครที่แบบชอบความเย็นไม่ชอบเย็นชอบเรื่องกลิ่นไม่ชอบกลิ่นอะไรเนี่ยเราก็ review ได้เฉพาะส่วนนั้น
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเราดูจากคลิปของปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
คนที่มีปัญหาเรื่องสิวที่ผิวหน้าเนี่ยก็จะมาถามกันว่าเฮ้ยพี่ครับตัวไหนที่มันรักษาสิวคือต้องบอกว่า Foam ล้างหน้ามันแค่ลด
ลด
การเกิดสิวแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องของการรักษาสิว
ถูกต้อง
ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเป็นสิวแล้วก็แบบว่าประมาณว่ามันทำให้แบบสูญเสียความมั่นใจในการแบบว่าใช้ชีวิตเนี้ยควรหาหมอนะเพราะว่ามันจะแก้มากกว่า
จบกว่า
คือบางทีเนี่ยการที่เรามาซื้อ
ใช่
Foam ล้างหน้าเนี่ยหลอดละ100เงี้ยแล้วบอกว่าเฮ้ยไปหาหมอเนี่ยหมอบางทีแบบเสียเป็นพันอะไรเงี้ยแต่เวลาไปหาหมอหมอเขาก็จะแบบ Foam ล้างหน้าครีมทาหน้าทุกอย่างเนี่ยคือรวมๆแล้วมันแบบครบมากกว่า
แต่
บางทีการแบบว่ามาใช้พวกเนี้ยรายละเอียดแบบต้องลองไปเรื่อยก็แบบแต่ละคนก็อาจจะไม่รู้ว่าควรจะเหมาะกับอะไรลองไปหาหมอดู
ใช่หาหมอดูก่อนแต่ว่าอันนี้อย่างที่พี่ปอมบอกคือลดเฉยๆลดอาการเกิดสิวลดความมันเพราะเมื่อหน้ามันอะสิวก็จะเกิดไง
ใช่พวกนี้เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนั่นเอง
นะครับ ถูกต้องก็ลองหาใช้ดูแล้วเกิดเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นก็มาแนะนำเพิ่มเติมได้ในใต้คอมเมนต์
มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ
ใช่ผมใช้อันนี้อยู่ครับผมใช้อันนี้อยู่มาแนะนำกันได้เลยนะครับผม
แล้วใครนะครับที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับที่เกี่ยวกับผู้ชายนะครับของ The Macho ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางไว้ของ The Macho ไว้ด้วยนะครับ
ครับก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ The Macho ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตางค์ครับผม